ขอต้อนรับทุกคนพบกับช่องของ Nice mini channel นะคะ วันนี้ไนท์จะพาทุกคนมากินยำมาม่านะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คือวันนี้เราก็มากินกินกินอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยกันดีกว่านะคะ ยำมาม่ารสเด็ด เช่นเคยค่ะ ไม่ได้ทำเองนะคะ คือช่วงนี้ยังหาเวลาว่างทำไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะซื้อกินไปก่อนละกัน เดี๋ยวมันจะมีวันหยุดของไนท์มั่งนะคะ เดี๋ยววันไหนไนท์หยุดแล้วไนท์จะทำให้ทุกคนดูและหิวตามๆกันไปเลยค่ะ คนดูค่ะ ดูนะคะทุกคน เปรี้ยว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องของไนท์ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย